สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงลําเพลิน OFFiCIAL ครับบรรยากาศสดๆครับตอนนี้
เก็บของเกือบบ่ทันครับ เก็บของเกือบไม่ทัน ดีบ่มีลมนะครับ
แมนครับ
มาแบบบึ้บอืมบ่ได้เตือนไว้ก่อนเลยครับเบิ่งเบิ่งคนคนนี้ครับ คนนี้คนนี้นะครับทางพี่ก็มีนะครับ
เราให้สนามก็
บ่มีบ่มีบ่มี
นี่ครับโอ้บรรยากาศ
นะครับครับผม
ข้างที่ครับนี่ครับ
แม่นครับแม่นแม่น
ไป เบื้องครับสภาพ
น้ำไหลแล้วครับตอนนี้จะน้อยกับบ่มีหมองอยู่ครับหมองอยู่เนาะ
แมนครับ โอ้ยเบื้องน้ำครับดำหน้าได้เลยครับ
ดำหน้าไหนมา
นี่แหละครับ
อันนี้กล้องไหนกล้องหลังนี่
เขาเขาจะเอิญบุญครับบุญบังไฟ
พูดอะไรบ่น่ะโอ้แม่ค้ากับพ่อแม่ค้าครับ
นี่แหละครับ เขาเอิญบุญบังไฟของแท้
ใช่แล้ว
โอ้มาแล้วครับมาแล้วอันนี้คือถือว่าเปียกครับผู้ลางคนก็อยู่ทั้งพื้นที่หลายคนอยู่ครับเพิ่นลงมาท่านใดอ้าวลงมาลงมาอาจารย์
ตอนนี้เวลาตีหนึ่งเนาะ
ตีหนึ่งครับ ตอนนี้ตีหนึ่ง
หกทุ่มหกทุ่มกว่า
หกทุ่มกว่า
หกทุ่มเจ็ดสิบแปดนาทีอ่ะ
ตอนไหน
หกทุ่มเจ็ดสิบแปดนาทีไหม
ตีหนึ่งบ่
บอยหกทุ่มเจ็ดสิบแปดนาที เที่ยงคืนกับอีกสิบแปดนาที
อ๋อเที่ยงคืน
กับอีกสิบแปดนาทีนะ
เบิ้งครับ โอ้ยเรือตัวทีมงานครับขาหมดขาหมดกลับมาแล้ว สวัสดีครับขาหมดนี่คือแดนมาครับ โอ้ยาพวงมาเลยอ๋อสู้ๆย่ายสู้ๆนี่แหละครับ พี่น้องชีวิตศิลปินครับ ชีวิตศิลปินหาละเมือกะเดี๋ยวว่าลำบากเมื่อจุกสุกอยู่ในข้าวเดียวกันครับ สวัสดีครับโอ้นี่เก็บเสียผาเก็บของครับมึงครับเก็บของ อาจารย์นักดนตรีส่วนมากก็อยู่ทั้งวิธีเลยครับท่านได้ลงมาดิพวกอาจารย์บังอาจารย์ทินอาจารย์เบิร์ดอาจารย์ยิ่ง อาจารย์ยังอาจารย์อาจารย์ใจ อยู่ทั้งวิธีโอ้ยตอนนี้ไทยบ่เห็นหงเลยครับ คือว่าฝนแห้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาขอไทยทางนี้ครับ
ฝนตกอ่ะ
แหมอันนี้ก็กินเขาอยู่การประกิจนี่คือ การเป็นไข่ครับ
ถือเขาไปให้
อ่านี่ครับ
มีผมบ่มีผมเลยถือเขาไปให้
เบื้องทางฝุ่นครับ โอ้ยเป็นคือเป็นมองมองเดี๋ยวผมสิขออนุญาตเดินทางโอ้ยเพิ่นก็อยู่ในเต็นท์ได้เสยครับเบื้องน้ำครับเบื้องน้ำ เอาหมดไปด้วยตอนนี้ไปท้ายไซบ่ได้ครับเพราะว่าออกไปกับเปียกไม่ใช่แต่คนเดินไปเดินมา โอ้ยเบิ่งครับ มีโฮมมีโฮมโฮมคันหนึ่งครับร่มหนึ่งคันเดินสองคน โอ้ยเบิ่งครับเบิ่งชีวิตศิลปินครับพี่น้อง
ระวังไฟเด้อระวังไฟเด้อ
ชีวิต โอ้หันเบายังมาไฟ โอ้ยาปวง โอ้ย เป็นไงยาย
เห็นว่าจับปลาเก่งกับรถ
เอา
อ้าว
ผมยังเห็นว่า
ไอ
นี่
จับปลาเก่ง
ทีจะมาจะไต่กบเตี๋ย
ครับชีวิต ชีวิตศิลปงศิลปินครับ
โอ้ยเป็นใส่หลอบไปก็พยายาม
นี่คืออันพอลูกพวง
เต้งหน้าไปไต่กบบ่อาย เอา
ชีวิตศิลปิน
ใส่มาคลาดยี่ห้อไหนคือดีแท้
นอนถึงน้ำกับพ่
เออ
บาสฝนตกขนาดนี้
เปี้ยอยู่นี่ไหม
แม่นครับ
บ่มีเปียออกเลยมาคลาดนี่มีคนตาคนตายี่ห้อใด
ฟ้าขนาดฝนไอ้ฝนตกกระดอกกระเดียยังหนาใสอยู่
ปาดพี่น้อง
คนตายี่ห้อใดคือบ่หลุด
หางคุ้ย
ถ้าเกาตาตา กาวตาสร้างบ่ตีน
อ้าม
เออ
ปาดบ่หลุดเลยแม่
นี่ครับเขาเอิ้นเปียงมัดจอด
ทั้งนี้หลุดล่ะ
เออ
หลุดแล้วแลนพาฝนหลุดแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หลุดอยู่
รถแล้วรถแล้ว ไม่
โอ้ยกูเอ้ย
นี่ครับชีวิตศิลปินครับ
จะเดือดหนีอยู่เดียว
ฮะ
โอ้ยน่าสิบ่เหลือครับ
โอ้ยหนักกระบอละเนาะอันนี้ขนาดนี้ละ
ว่าแมนสอดแจ้งไหม
ฮะ สอดแจ้งตีโอ
สอดแจ้งได้นี่
้
ไม่
ฝน
โอ
โอ้
้
โอ้
บ่แม่นพักเรียนมันบ่เรียนมันบ่
ครับได้ได้อยู่ได้อยู่
ฝนตกสอดแจ้ง
ศิลปินนะครับ
สอดแจ้งครับตอนนี้
ลำบากจริงๆ
คือว่าศิลป
ฝนตกครับบ่เป็นหยังครับ สบายอยู่แล้ว
อ๋อไอ้สัส
อันมืออื่นเศร้าไปหาก้ามาเด้อเด้อค่ะเด้อ
เนี่ยครับ
มายังครับหมากา
เอามาดำ
อากาศมาดำ
เพราะว่าดันนั้นทรงเบิ่งแล้วอันสีท่วมแล้ว
มันมันธรรมชาติมันหน้าฝนเนาะ
งานครับ
ว่าต้องไถหุดยากเนี่ย
พฤษภา ต้องทำใจครับ หน้าฝนแล้ว
บุญบังไฟรอบตัวบ้านครับ
ประมาณอ่ากลางเดือนก็จะเอ่อหน้าฝนเต็มที่แล้วนะครับ
โอ้ทีมเบิ่งทีมงานครับอันนี้ทีมงานใครอยู่ผู้คนมีโฮมครับงานได้แต่ระบบไฟนี่แล้วครับพี่น้องระบบไฟพวกจอพวกหยัง ระบบไฟระบบเสียงแนวมันบ่ถึกน้ำครับเนาะระบบไฟบ่ถึกกับน้ำ
โอ้ยเปียงเดียวหนึ่งเปียงเดียวก็ปาดไปสั่งกูหาไว้เต็มกับว่าได้
นะครับ
หน่อยครับพี่ฟอง อะไร
<laughs>
ขนาดนี้ยังสวยอีกเหรอ
เออ
สวยจนเปียกเนี่ย
โอ้ยปวดแขนแล้ว
แกเล่นตลกสุดยอดนะชอบมากเลยนะ ขอบคุณค่ะ ขอทิปหน่อย ขอทิปหน่อยค่ะ
นี่คือ
เดี๋ยวเอาวันหลังแล้วกันเอาวันหลังแล้วกันนะ เป็นพี่มดเป็นหนี้ไอ้ป่วงนะ
อืม
อ่า
หาหมด
โอเค
อันนี้เก็บไปเบิดแล้ว
หาหมดจะทำงานหรอครับ
ไปเบิดแล้ว
ไม่ไอ้สามก็
เอาเสียงมาครับ
เสียงไปเบิดแล้วว่ามีเสียงแล้ว
ไม่มันจะเปียกไอ้สร้างครับไอ้สร้าง
ผมเพิ่งไปมาแม่มันมันคิดอยู่กันบ่
ฝนยังท่านในเศร้าครับ
นี่กับผมยังกับพุทธ
สถานการณ์รอรอรอครับ
เรียนครับ
รอฝนขออนุญาตไทย
ไปมือไหมไป
บอดครับ บอดเราอยู่
มามามา
เออนี่ครับคือ
หมดยังคือเฮ้ยมันต้องบุยเนาะ
เรื่องโตครับกินข้าว
มันยังไว้มันเสียง
เอาเอาครับเดี๋ยวมันไปก่อนครับ
ไอ้ยศหมูหรือเนี่ยไอ้ยศ เนื้อครับเนื้อเนื้อ ไอ้หมูเราจะไป
โอ้มือสั่นนะครับผมเอาเลยอาจารย์
ครับ
ไม่ได้
อ๋อว่าเดี๋ยวเบิร์ดตามที่ไปไปซื้อแล้วกินกันนะมามาเลย
เอาอันฝนตกทำเพิ่นตอบครับ
ตอนตอนนี้ยังไปใส่บ่ทันใดนะครับ โอ้ยฝนยังบ่ทันได้มีท่าทีว่าสิ
เอาผมหุ้งกับตำหุ้งแบบบักเป้าไว้แบบนี้บักน้าวกับบ่มีเลยบักน้าวมียังพ่วงกันเปิดเลย
อ่อนลงเลยครับ ยังบ่ทันได้มีท่าทีเลยครับว่าสิอ่อนลง
กินยังสิเหรอมันยังแซ่บกินทั้งกินทั้งยัง
วิธีการกินครับอ๋อ
เนี่ยก่อนอากาศไปอยู่มันมีฝนตกเนี่ยเลย
มีกันเลยครับ
เออ
เพราะวันนี้ตีสองวันนี้มีกันเลยครับ
เบิ่งเบิ่งครับทางเทิง
ผมผมว่าเศร้าเลยนะ
ทางเทิงบ่ทันได้เห็นคนอยู่ครับ
พวกแม่นทักแม่นแน่
บ่รู้ว่าเพิ่นลงมา
ผมว่าแม่นครับ
เบิดไป
บอก
เปลี่ยนเลย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ท้องฟ้ามืดครึ้ม
โอ้ยครับเปียกครับคือโซเปียกเลยครับ โซเปียกเลย
โอ้ย
มาเบิ่งไอ้ไอ้สร้างเปียกบ่ครับ
เก็บมันยอด
เปียกมัดยอด
เปียกครับ
สร้างเหรียญน้ำจ้ะ
โอ้สร้างเล่นน้ำ
สร้างเหรียญน้ำค่าสร้างมันเหรียญน้ำ
อ๋อป้าสร้างมาเล่นน้ำ
จ้าค่าสร้างมาเหรียญน้ำ
เปียกตลอด
นี่นะครับ
เมื่อนี่
ครับ มีครั้งแรกที่ว่าผมมาทั่วงานนี่ครั้งนี้คือเปียกที่สุดแล้ว
คือเปียกสุดแล้ว
คือแล่นขึ้นไปเบิ่งอาจารย์เมื่อกี้เราอยู่ไหนพอ
ไม่
พอดีข้างเทิงมันมีโฮม
แล้วอยู่จังใดล่ะ
อ๋อครับ
มันมีโฮมอาจารย์อยู่กับอาจารย์พินผมก็เลยแล่นลงมาผมเลยบ่ได้เอาลงมา
อ๋อ อ๋อ คือคิดนำอาจารย์เมื่อกี้เนาะครับเนาะ
ปกติคันคัน แม่นครับผมขึ้นน้ำเพิ่น
อยาก แม่นครับคือผู้
ก็เลยเปียกเจ้าของเปียกว่าเป็นหยังแต่เพิ่นนั่น
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
ยามบ่สบายสิเล่นบ่ได้เด้
อันบ่บ่แม่นดอกอันเพราะว่าเราคันคันเราไปใส่เราคันเราคันเราเคลื่อนไปก็คือเราอันนี้เลยเพราะว่ามันอยู่ทั้งเวทีเพราะว่าเขาก็ต้องเป็นห่วงกัน
สุดยอดแล้วครับ แม่นแม่นแม่นครับ แม่นเป็นห่วงกันครับ
อืม
อันตรายนะครับเนาะ
อันตราย
อันตราย
วันครับคุณพี่
ถ้ามีลมมีหยังมา
ไปดูเนี่ยทำอะไร
ใครอยู่มีอาจารย์ทินครับดูแลอาจารย์เมกกี้อยู่ข้างเทิงครับ
ห้ามห้าม ฮะ
ข้างเทิงเพิ่นบ่ทันได้ลงมาเนาะครับคือว่าหลายคนอยู่
ดีได้ยกเลิกว่าคาดว่านะถ้าเพื่อนไปไหนตกวะ
แม่นบรรยากาศ บ่เห็นเลยครับบ่เห็นหนึ่งคนเลยฝนที่ว่าเบิ่งครับ เริ่มเริ่มเริ่มอ่อนลงแล้วครับเริ่มฝนเริ่มมาเบิ่งครับโอ้น้ำท่วม
เขาได้แค่สองพันบ่
น้ำท่วมเต็มแล้วครับ
ต่อประสานเขาสองพันบ่
น้ำท่วมของแท้โอ้ย
ปลาหมึกเบือน
เพิ่นว่าของเหม็นกินดี
ปลาแม่น้ำพุโตเลยปลาหมึกเลยเบือน
คือปลาอันปลาหมึก
ไหลมาน้ำน้ำบ่มันมาทำให้จะไปเหยียบมันใกล้แล้วจะมีปักนะ
อ๋อ โอ้ยของของแซ่บเลยครับนี่
เขาหน่อยก็ดีเขาหลายก็ดี
หมดแล้วก็ดีครับไล่ก็ดีครับ
อันนี้เขาเลี้ยงนี่
เฮ้
เขาเที่ยง
เขาเที่ยง เที่ยงยัง
เที่ยงคืน
โอ้เขาเที่ยงครับเที่ยงคืนแม่มโอ้แม่มพระเอก <laughs> พระเอกเดอะนิว
เดี๋ยวไป
ลูกศิษย์กูกองโอ้ผมเริ่มเมื่อสั่นแล้วจับแขนเริ่มปวดแขนแล้ววนนี่ผม
ผมว่าไปเมื่อครับผมบอกใจดิผมว่าไปเมื่อไม่ได้แล้ว
เปียกเปียก โอเคนะครับพี่น้อง
มาก
สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าพอกันไหม ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังครับผม